ว่าไง
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยอย่าสู้กูไม่ได้
ไปสี่สี่เปล่า
ได้
หามาดิ
เอาเอาน้องหนูไปด้วยแป๊บนึงมัน
เรียกอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะยังยังไม่ใส่หูฟัง
ใครจะต่อยกับพี่วะพี่แวน
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
ทำไมวะ มันเป็นอะไรวะ
มาแล้ว
หนึ่งเก้าห้านี่เรียกเราใช่ไหมอันหนึ่งห้าสี่เรียกน้องใช่ไหม
เลขเลขเลขใช่ครับ
เราหาที่เราโพสต์วัตวิทย์เร็วสี่สี่อ่ะ
สี่สี่เหรอ
ใช่
โอเซมึงวาร์ปเกินไอ้เหี้ย
นี่น้องหนูมาแล้วทักทักเร็ว
โอ้โห
สวัสดีครับ
อิว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อไอยูค่ะ
อ๋อเป็นอะไรกับฉันได้ครับเนี่ย
อะไรนะ
เป็นอะไรกับแฟนผมครับเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เป็นอะไรกับแฟนผมครับเป็นอะไรกับแฟนผมครับ
พูดว่าอะไรนะ คือ พี่ พี่ก็เป็นได้แค่แฟนอะหนูอะเมีย โอ ซี ยอมหรือเปล่า
โอเคยอม
ดีแล้วพี่ต้องยอมอยู่แล้ว
จบ
เพราะว่าหนูใหญ่ที่สุด
โอเคจบทุกอย่าง
ยอมแพ้แล้วเหรอ ไม่สนุกเลย
ใช่เหรอครับอยากสนุกต้องลองเป็นแฟนอะเพราะผมไม่รู้จะผมไม่ค่อยสนุกกับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟน
เดี๋ยวหนูต้องขอพี่ทันเดอร์ก่อนว่าได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็น เป็นผัว โอ ซี หนูต้องขออนุญาตเขาก่อน
ฮะจริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยเมียโอซีใครเอง
อ๋อ
จริงปะเนี่ย
สวัสดีครับไอยูเมีย โอ ซี พี่ทันเดอร์
โอ้โห
เรื่องเลยดิ มันมันถอดรองเท้าไงวะ
เอ็ม
เอ็มเอ็ม
แล้วทำไมโพสหาสี่สี่ทั้งที่เรามีกันห้าคนน่ะ
อ๋อ
ถูก
พี่เห็นพี่เห็นหนูเป็นตัวอะไร
โอเค เออ ขอขอโทษนะที่รัก
โพสใหม่โพสใหม่
ก็แค่เนี้ย
อืมน้อยใจเก่งซะด้วย โอ้ย ทำได้อยู่หรือเปล่าทำได้ ผมเชื่อผมยังทำได้อยู่ แล้วทุกคนก็ต้องเชื่อแบบนั้น โอ๊ย ทำไม่ได้หรอวะเนี่ยสนุกไหมครับที่รัก <laughs> สนุกดิน้องชายน้องเลิฟเราไม่เข้ามานี่ เราไม่มา เอาเพลงนี้ไปดีกว่า เออแฟนเรามาแล้วแฟนของโปรตีมาแล้ว ผมก็ฟังทุกแก๊งนะเราอะคิดมาก อันนี้ผมฟังแก๊งฮิโรชิแล้วพวกนี้มาผมไม่ติดล้อนะ เนี่ยพวกมึงเนี่ย เนี่ยค่ายแดงเขาเลยเล่นพวกเราไปแล้วไงเพราะพวกเราเป็นคนแบบนี้ ดูด้วยดูด้วยดูด้วย ฝึกมาสามวันโว้ยฝึกมาสามวันโว้ย เอ้ยเฮ้ย มองรอบรอบตัว อ่ะ โคตรชัวร์ใครหน้าไหนก็ไม่กลัว มองรอบรอบ เชิบเชิบ จะจะจะ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โห
เออถูกไปไปไหนก็ไป
ไล่ ไล่ไล่ ไล่ด้านหลังด้วยดิ
ไปไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป โอเคเยี่ยม
พี่ทันเดอร์ช่วยด้วย
ลอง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  แอคได้แอค น้องทันเดอร์ก็เหมือนน้องผม เป็นน้องก็ได้
ใช่ค่ะ
จริง
ใช่แล้ว
ไม่ไม่หนูไม่ใช่น้องพี่ทันเดอร์หนูเป็นเมีย โอ ซี พี่ทันเดอร์
เออแล้วข้างในล่ะครับเป็นอะไรกัน
ข้างในก็เป็นก็เป็นข้างในเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ยเราตัวหนักปะเนี่ย
พี่หนักเองหรือเปล่า
เราตัวหนักปะเนี่ยสรุป
น้องพี่หนักเองหรือเปล่า
เราตัวหนักปะเนี่ยเมื่อกี้พี่ยังทำได้เลย เราตัวหนักชัวร์
ไม่หนัก
ทันเดอร์ตัวไม่หนักเท่าเราเลยเนี่ย
พี่ทันเดอร์หนักกว่ายูอีก
ทันเดอร์ตัวเบา
งั้นหนูก็ตัวเบากว่า
ไม่ใช่ ถ้าสมมติถ้าหนูตัวเบาน้องทำมันต้องทำติด
ใช่ พี่ทำไม่เป็นหรือเปล่า
แสดงว่าหนูตัวหนักเห็นไหมทำติดแล้วแต่ก็ล้มอยู่ดี
อ่า หนูไม่ได้หนัก
เราตัวหนัก
no ไม่
บอกทันเดอร์ก่อน เนี่ยเห็นปะดูดิ
ไม่ไม่บอกได้ไหมเดี๋ยวพี่ทันเดอร์ไม่เลี้ยงข้าว
ดูดิหนักจัดอะขึ้นรถไม่ได้อะ
ไม่ไม่บอกได้ไหมเดี๋ยวพี่ทันเดอร์ไม่เลี้ยงข้าว
ตัวหนัก
ไม่หนัก
บอกทันเดอร์ก่อน เจ้าแสบอ้อย เจ้าแสบ
ดูดิอุ้มอุ้มเมียไม่ปล่อยเลยอุ้มเมียหนูไม่ปล่อยเลยนะ
พี่แวน
เจ้าแสบตัวหนักอ่ะไหนลองลองเรามาดิ
หนูหนูไม่นานค่ะ
นะ ถูกถูก
คนนี้หนักกว่า
ไม่หนักนะ
ลองไม่หนัก
ปากดีไอ้เซน
น่ารักนะคนนั้นน่ะ
นั่นไง ตัวเราไม่หนัก นี่นี่คือแอบเชียร์ป่ะเนี่ย
ไม่ก็บอกเฉยๆว่าน่ารัก
อ๋อ
โอโอซีโคตรน่ารักเลย
หยุด <laughs> ลง
อยู่อยู่รังสิตนะคะเผื่อไม่รู้นะ
ลง
<laughs>
ทำไมที่มันคุ้นๆจังวะ คิดเองมั้ง
อ่ะไม่ไม่ไม่คุ้นนะคะไม่ไม่ใช่นะ
ไอ้เหี้ยที่โคตรคุ้นเลย โอ้ย เราอะหยุดเที่ยวเลี้ยงเหอะ
บอกตัวเองหรือเปล่าคะเฮีย
บอกเราเออบอกตัวเรานั่นแหละ
<laughs> นานๆทีนะ
โอ้โหนั่นนั่นที่อะดิ
สีดำหรือว่าสีแดง
เห็นไหมแสดงว่าไม่หนัก
สีขาวสีขาว
ถ้าแต่ทำได้ตัวไม่หนักแต่เราตัวหนัก
อายุตัวหนักเหรอ
ถูก
อายุไม่นาน
ตัวหนักครับ
โนค่ะ
แล้วสรุปมีคนต่อยเราไหมเนี่ย
พี่หนูไม่นาน
อ่ะมันต้องหาที่อะเขาซ้อมเป็นสิบนู่นนะ
ไหนอะอยากต่อยอะอยากต่อยอะหนู
ใช่ อยากต่อย
อะหนูหนูอยากต่อยอะหนู
หนู present พี่พี่หนูตึงมากชื่อทันเดอร์
ลองแบบ โอ้หนักดูรู้เลย ล้อเบี้ยว
ไม่นาน
ดูดิ
อ่า หนูไม่ได้หนัก
หนัก
no
ไม่โน
พี่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
หนักเห็นไหมถ้าสมมติเราไม่หนักอ่ะยังมันจะไม่ล้ม
ไม่พี่ยูก็ทำได้พี่เชื่อไหม
ทำได้เหรอ
ใช่ใช่ลูกลูกศิษย์พี่ไคเนต
เราทำได้เหรอ
ใช่แต่นานแล้วนะลลองไหม
ได้เดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นก่อน ตรงนี้ก็ได้ โอ้ยคุณเว้ยเฮีย
ถ้าไม่ได้ก็คือวันนี้ไม่ใช่วันของหนูนะโอเคไหม
เดี๋ยว ตากูฝาดวะ
ลืมไปแล้วกันที่พูดเมื่อกี้
เอ้ยสมมติถ้าทำได้วันไหนแล้วค่อยทำโชว์กันไหม
โอเค
ใครเนี่ยทำท่าแบบนี้ได้ไหม
แบบไหน
นี่ ใครเนี่ยยังร้องอะ
คนนี้ต้องยอมเขาหรือเปล่า
แต่ถ้าใครเนี่ยทำไม่ได้
แล้วพี่ทำได้หรือเปล่า
พี่ทำไม่ได้ จบ อ๋อตัวเราหนักอะดูดิ
ยอมหนูหนูยอมหนักก็ได้
โอเคเยี่ยม ไม่มีไม่มี ซีเฮลดิเราอะไรอะ คนเดิมอยู่แล้ว เนี่ย ดูดิ
ไม่ พี่ต้องห้ามกดอะไรเลยตอนมันติดแล้วอ่ะ
อ๋อ
ใช่พี่คเนตบอกว่าถ้าถ้ามันทำได้แล้วอ่ะเราไม่ต้องกดอะไรเลย
อ๋อ
เห็นไหมเก่งมาก
เฮ้ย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  นิดนึงว่าไอ้เฮีย มีห้าละเป็นห้ากัน
เก่งมาก
หาหาหนู
พี่ฮัลโหลพี่โทนี่พี่โทนี่
ไอไอไอ
โซสิบเอ็ด
อายุให้โทรศัพท์เขา
เอาโทรศัพท์มาดิ เอาโทรศัพท์มา
พี่เลขอะไรคะ
กระเป๋าเลขอะไร
อันนี้คือได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
เออ ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้า
เอา
อะไรให้มาสองอันด้วยเอางงนะเอา
เอาเอาขึ้นมา
ห้าห้าแซสิบเอ็ดอะเขาโพสต์อะไป
เลขอะไรเลขอะไร
งั้นเอาของหนูคืนมาหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
เร็วๆแซสิบเอ็ด
เลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งเก้าห้า
มาแล้ว
ฮัลโหลไม่ใส่หน้ากากได้ไหม
ไม่น่าแกไง
เราเราคู่กัน
อุ้ยขอโทษครับ อ๋อโอเคเลย
ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย เหมือนเคยมีเรื่อง
ได้ได้แล้วนี่ไงรออะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
นั่นไง
แต่งตัวอะไรกันวะ
อ้าวรออะไรอ่ะ
เออรออะไรอ่ะ
อีกคนนึงติดคิวรอแป๊บนึง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้จ้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
เย่ได้ค่ะ
ทุย
ไม่ชอบเลยว่ะพี่แวน
เดี๋ยวข้อมูลเหรอ ให้มาเถอะ ไอ้เหี้ยมามาไปเถอะกูชินละ แต่ลูกๆกู เขาเริ่มเบื่อแล้วไง ลูกๆผมอะเขาเริ่มเบื่อร้านกระปูนแล้วไง งัดร้านกระปูนอะลูกๆผมเริ่มเบื่อแล้ว ผมพาลูกผมไปเจอปูนเกือบเดือนหนึ่งร้านเกือบเดือนหนึ่ง เกือบตาย
เธอเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมาขโมยรอยยิ้มทุกครั้งยังทำให้ต้องหวั่นไหวแค่เพียงชั่วคราวแล้วเธอก็หายวับราวกับดอกไม้ไฟสวยงามแค่ไหนไม่เคยจะได้หัวใจเธอเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมาขโมยรอยยิ้มทุกครั้งยังทำให้ต้องหวั่นไหวแค่เพียงชั่วคราวแล้วเธอก็หายวับราวกับดอกไม้ไฟสวยงามแค่ไหนไม่เคยจะได้หัวใจไอช่วยบอกให้รู้ทีก็เพราะว่าใจที่ฉันมีรู้สึกมันไม่ค่อย
ต่อยเราปะแวน
มา
ดีมันมีอาการหวั่นไหว
เอ้าพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้ว
ช่วยบอกกันให้รู้ตัวที่ชอบมาทำให้เพลอใจมันเป็นบังเอิญว่าฉันคิดไกลว่าเธอก็คิดเหมือนกัน
พร้อมปะเนี่ย ตัวหนัก
ก็ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้เจอนะฉันก็นอนไม่ค่อยจะหลับ
No หนูชื่อยูหนูไม่ได้ชื่อตัวหนัก
ตัวหนัก
ยังคงจะเพลอใจกลับไปคิดถึงเธอทั้งคืน ก็ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้เจอเธอก็เผลอไปคิดว่ามันคือรักแต่พออีกสักพักก็เห็นว่าเธอไปกับคนอื่นเธอเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมาขโมยรอยยิ้มทุกครั้งยังทำให้ต้องหวั่นไหวแค่เพียงชั่วคราวแล้วเธอก็หายวับราวกับดอกไม้ไฟสวยงามแค่ไหนไม่เคยจะได้หัวใจเธอเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมาขโมยรอยยิ้มทุกครั้งยังทำให้ต้อง
ไป